สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจินดามาชวนเพื่อนๆทำครองแครงสาคูใบเตยหอมๆ พร้อมนำเคล็ดลับทำอย่างไรให้แป้งครองแครงของเรามีความใส นุ่มหนึบหนับ และมีความหวานในตัวมาฝากด้วยค่ะ เรามาดูส่วนผสมและลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกคือสาคูเม็ดเล็ก สี่ร้อย กรัม แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนละ สองร้อย กรัม เพื่อทำครองแครงสีเขียวจากใบเตยและสีขาวจากธรรมชาติ กะทิ ห้าร้อย กรัม น้ำตาลมะพร้าว เจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลทรายขาวครูแบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนที่นำไปเคี่ยวน้ำเชื่อม หนึ่งร้อย กรัม และเก็บไว้ใส่น้ำกะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เกลือป่น หนึ่งช้อนชา งาขาว ห้าสิบ กรัม ใบเตยหอมล้างให้สะอาด ยี่สิบ ใบ ขั้นตอนแรกมาคั้นน้ำใบเตยกันค่ะ นำใบเตยมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้เพื่อสะดวกในการปั่น ส่วนที่เหี่ยวหรือไม่สมบูรณ์ก็ตัดทิ้งนะคะ ตัดใบเตยเสร็จก็นำไปใส่ในเครื่องปั่น จากนั้นใส่น้ำลงไป เปิดเครื่องปั่นเพื่อปั่นให้ใบเตยละเอียด จากนั้นนำไปกรองด้วยผ้าขาวบาง คั้นเอาเฉพาะน้ำ คั้นเสร็จแล้วก็ได้น้ำใบเตยเข้มข้นอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนำมาใส่ในสาคูของเราเพื่อทำการแช่สาคูไว้ค่ะ ใส่น้ำใบเตยให้ระดับพอดีกับเม็ดสาคู ไม่ให้ท่วมนะคะ เพราะเดี๋ยวตอนนำไปนวดจะทำให้แป้งสาคูของเราแฉะเกินไปค่ะ นำน้ำสะอาดมาใส่ในเม็ดสาคูสีขาว วิธีการใส่ก็เหมือนกันค่ะ ใส่ให้ระดับน้ำพอดีกับระดับเม็ดสาคู ไม่ให้ท่วมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนำไปนวดแป้งของเราจะแฉะค่ะ ใส่น้ำเสร็จแล้ววางพักไว้ เพื่อให้น้ำซึมเข้าเม็ดสาคู เม็ดสาคูของเราจะได้นุ่มๆค่ะ จากนั้นมาคั่วงาเพื่อเก็บไว้ทานกับครองแครงค่ะ ตอนคั่วให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ คั่วกับไฟอ่อนแล้วก็คนๆอย่างนี้ จนให้ได้สีประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ จากนั้นนำงามาใส่ในครกและใช้สากโขลกบดขยี้แบบนี้ เพื่อให้เมล็ดงาแตก จะได้มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยเก็บไว้ค่ะ จากนั้นมาเคี่ยวน้ำเชื่อม โดยนำน้ำมาตั้งไฟรอจนน้ำเดือดก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใช้ทัพพีคนให้น้ำตาลทรายละลาย รอจนน้ำเชื่อมเดือดเป็นฟอง ใช้ทัพพีคนอีกครั้ง เสร็จแล้วรอให้น้ำเชื่อมเดือดอีกครั้ง ปิดไฟและยกน้ำเชื่อมลงไปเทใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้ววางพักไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้แช่สาคูไว้ได้ประมาณสิบนาทีแล้ว เม็ดสาคูดูดซับน้ำเต็มที่ มีความนุ่ม พร้อมที่จะนำไปนวดเพื่อปั้นทำเป็นครองแครงได้แล้วค่ะ จากนั้นมาลงมือนวดสาคูกันเลยค่ะ ก่อนนวดล้างมือให้สะอาดนะคะ ทำอาหารทุกครั้งเราต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ นวดขยำและก็ใช้มือบี้เม็ดสาคูเพื่อให้แตกละเอียดได้มากที่สุด การที่เราทำให้เม็ดสาคูแตกละเอียดกลายเป็นแป้งเนื้อเดียวกันได้มากที่สุด จะทำให้ครองแครงที่ได้ มีความใส ตอนนำไปต้มแป้งครองแครงจะใสน่าทานมากเลยค่ะ ครูเตรียมแป้งนวลไว้เผื่อตอนนวดแป้งสาคูอาจจะเหลวเกินไปจะได้เติม แต่ตอนนวดแล้วแป้งสาคูของครูไม่เหลวใช้ได้พอดีจึงไม่ต้องเติมแป้งนวลค่ะ แต่ถ้าใครนวดแล้วแป้งเหลว เพราะเราใส่น้ำมากเกินไปตอนแช่สาคู ก็เติมแป้งนวลลงไปได้ค่ะ นวดเสร็จแล้วนำแป้งไปแรปด้วยแผ่นพลาสติก หรือใครจะใช้ผ้าขาวคลุมเอาไว้ก็ได้เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้ง จากนั้นมาลงมือนวดแป้งสาคูสีขาวต่อเลยค่ะ ขั้นตอนและวิธีการนวด ทำเหมือนตอนนวดแป้งสาคูสีเขียวเลยค่ะ นวดแป้งสาคูเสร็จแล้วก็นำไปห่อด้วยแผ่นพลาสติกค่ะ นวดแป้งสาคูเสร็จทั้งสองสีแล้วมากดตัวครองแครงกันค่ะ ก่อนลงมือทำครูนำแป้งนวลมาโรยลงในถาด เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวครองแครงของเราติดกัน และนำมาทากับที่กดครองแครง เพื่อป้องกันไม่ให้ครองแครงติดตอนที่เรากดค่ะ แป้งนวลที่นำมาใช้ก็คือแป้งมันค่ะ แบ่งแป้งสีเขียวออกมาแล้วคลึงให้เป็นเส้นยาวรีแบบนี้ แล้วพักไว้ คลึงแป้งสีขาวให้เป็นเส้นยาว เหมือนที่เราคลึงแป้งสีเขียว จากนั้นนำแป้งทั้งสองสีมาประกบกัน ใช้มือบีบแป้งทั้งสองสีให้ติดกันค่ะ วันนี้ครูทำสาคูครองแครงใบเตยทูโทน คือมีสองสีในตัวเดียวกันค่ะ ใช้มีดตัดแบ่งแป้งออกเป็นชิ้นๆ ขนาดพอดีไม่ให้ใหญ่เกินไป เพราะตอนนำไปต้ม ครองแครงจะขยายตัว เพิ่มขนาดขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้แป้งนวลทาที่ไม้กดครองแครง นำแป้งที่ตัดไว้มาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆ นำมากดบนไม้กดครองแครงโดยใช้หัวแม่โป้งกด และม้วนให้กลม ก็จะได้ตัวครองแครงอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ครูทำตัวครองแครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวครองแครงของครูมีลักษณะแบบนี้ค่ะ นำน้ำมาต้มให้เดือด และใส่ตัวครองแครงลงไปต้ม ขั้นตอนนี้สำคัญต้องต้มตอนน้ำเดือดเท่านั้นนะคะ ถ้าน้ำไม่เดือดเต็มที่ใส่ตัวครองแครงลงไปแล้ว อาจจะละลายทำให้บูดเบี้ยวไม่สวย และตอนต้มสุกแป้งตัวครองแครงก็ไม่ใสดูแล้วไม่น่าทานค่ะ พอครองแครงเริ่มร้อนก็ใช้กระชอนคนเพื่อป้องกันไม่ให้ติดกระทะค่ะ ต้มไปสักพักตัวครองแครงก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วค่ะ รอให้ครองแครงลอยขึ้นมาให้หมด ตอนนี้ครูต้มมาทั้งหมดสิบนาทีแล้วค่ะ ใช้กระชอนช้อนตัวครองแครงขึ้นมาดูว่าแป้งของเราใสไหม นี่ค่ะ เมื่อแป้งใสอย่างนี้แล้วแสดงว่าครองแครงเราสุกแล้ว ถ้าใครไม่มั่นใจก็อาจจะชิมดูก็ได้ค่ะ นำครองแครงมาแช่ในน้ำเย็นเพื่อป้องกันไม่ให้ครองแครงสุกเพิ่มขึ้น และป้องกันไม่ให้ตัวครองแครงอืดค่ะ รอจนครองแครงเย็นสนิท นำครองแครงไปแช่ในน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้ เพื่อให้ตัวครองแครงดูดซับน้ำเชื่อมเข้าไป ทำให้แป้งมีรสหวาน เพิ่มความอร่อยให้ครองแครงของเราค่ะ มาทำกะทิไว้สำหรับราดครองแครงกันค่ะ นำกะทิส่วนหนึ่งมาใส่ลงในหม้อ จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ใช้ช้อนหรือทัพพีบดขยี้ให้น้ำตาลละลาย ใส่น้ำตาลทรายขาว และเกลือลงไป จากนั้นใช้ช้อนคนให้น้ำตาลทรายขาวและเกลือละลายเข้าผสมกับน้ำกะทิและน้ำตาลมะพร้าว ใส่กะทิที่เหลือลงไปทั้งหมด ม้วนใบเตยหอมใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้น้ำกะทิ จากนั้นนำไปตั้งไฟโดยเปิดไฟกลางค่ะ รอจนกะทิเดือดปุดๆที่ขอบหม้อแบบนี้ก็ยกลงได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เดือดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำกะทิจะแตกมันขนมของเราจะไม่อร่อยค่ะ ตอนนี้ครองแครงสาคูใบเตยเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ ตักครองแครงใส่ลงในถ้วย ราดด้วยน้ำกะทิ ปริมาณน้ำกะทิจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ โรยงาคั่วลงไป เพื่อเพิ่มความหอมทำให้ขนมของเราน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ได้เวลาชิมขนมแล้วค่ะ หอมกลิ่นใบเตยและงาคั่ว แป้งครองแครงใส น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูชิมให้ดูนะคะ อืม ตัวครองแครงหวานนุ่มหนึบ น้ำกะทิหวานมันและเค็มนิดๆกำลังดี เคี้ยวตัวครองแครงกับงาคั่วกรุบกรุบ น้ำมันของเมล็ดงาออกมาทำให้ความหอมเพิ่มขึ้น สูตรนี้อร่อยมาก ครูจินดาการันตีเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ